พี่น้องมาแล้ว มายาม มายาม มายามปลา ยามปลาครับ พ่อตรงจานหลอย เสี่ยอ๊อกครับพี่น้อง มายามปลาครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาแต่มายามกะเว็น น้ำมันสิเบิดแล้ว อีพ่อแล้ววะ นี่ ปลาลงไปเบิ่งครับพี่น้อง มายามปลา มายามปลาอีกแล้วครับพี่น้อง มา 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 มาเบิ่งดู สิหมานบ่หมาน โอ้ ตาย ตาย มายามปลาอีกแล้วมื้อนี้ เสี่ยอ๊อกมานำได้บ่เนี่ย มีดาราพิเศษด้วยวันนี้ เสี่ยอ๊อกมานำ มาจะเบิ่งปลานำพ่อตวงนะครับ โอ้ย คักแล้ว คักแล้วบาดนี้ ฮะ ลือเบิ่งครับพี่น้อง นี่ละ มองหากิน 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 โอ้ย ปลาค่อ ปลาค่อออก นี่ นี่ เห็นแล้วปลาค่อนี่ มาลื้อไปออก มาลื้อไปนี่ นั่นน่ะ เฮ้ย มีปลาค่อได้พอดิ ดงเด้ง ดงเด้งนี่มีปลาค่อ อ๋อ พูดน่ะ เราบางทีเรางมเอา ออกมาเบิ่งตัวนี้ดูออกนี่ ออด ออด ออก ออก ดูออก ออก พี่ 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 ออก พี่ พี่ มันยกเอาตัวนี้ อีพ่อเรายกขึ้นมาให้เลยนี่ ลงมาพี่ ลงพี่ ปลาค่อใหญ่ ออก ปลาค่อใหญ่ ออก โอ้ย ยกมาพี่ ยกมาพี่ อุ้ย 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 ขึ้นมาแล้ว ออก ออก ไม่ออกนั่น แล้ว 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 ไปเอาตัวนั้นก่อน โอ้ย ทันบ่ ออก ทันบ่ ไปแล้ว โอ้ ทันบ่ ออก ทันบ่ เออ ว่าซั่นว่า มันขึ้นมาโคก่อนว่าเอา มันมาลงน้ำจังสิเอาไหม มือจะ พี่ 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 ออก ออก พี่ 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 นี่ โอ้ย โอ้ย บ่อยู่ โอ้ย บ่อยู่ เออ อยู่แล้วเว้ย เอาคือม่วนแต่บัดนี่ เนี่ย เห็นบ่ ใส่กระคู เอากระคูมาลูกพี่ เอาคือม่วนแต่บัดนี่ ให้เอาปลาค่อน้อยไปเอาปลาค่อใหญ่แม่บอกออกไหม เอาแนวใส่คู่นี่ มือจังไหนมันคือบ่อยู่ปลา
ยังวะ
เอา นั่นละ
เอาบ่เป็นตาสาเถอะพ่อ
มาสาติ เอาคู่มาให้พ่อนี่ มา มา เอาคือว่าดีแต่บัดนี้ <laughs> ม่วนขนาดเลยบัดนี้ เอาเทตัวไหนก่อนพ่อเฮา เทตัวนี้ก่อนบ่ นี่ปลาค่อใหญ่นี่พี่น้องเอ้ย พอดีป่นนี่ โอ้ ตัวบักใหญ่เลยเด้
เอามาสาจักมือวะพ่อ
เออ
นี่เด้อ
บอกว่าอยากสาละบาดพี่น้องเอ้ย
มันมีหม่องสาอยู่
มันมีหม่องสาอยู่ว่าซั่น นี่ปลาสลิดครับพี่น้อง มื้อนี้หมานปลาค่อครับ ได้ปลาค่อตัวหนึ่งนี่ โอ้ สองตัวนั้นพ่อ สอง เออ แม่นบ่พ่อ นี่ครับ นี่พี่น้องปลาค่อนี่ครับ เที่ยวเบิ่งดูเอา อึบ อึบ นาน โอเคเลยบาดนี้ โอเค ไม่ใช่ช้อนเลย นี่ครับปลาค่อ โอ้ย หาวโด่งๆเลย เอาไปออกยามตัวนี้ไปเจ้า ยามมึงดูนี่ ยามมึงดู ยามเป็นบ่นี่ เฟืองออกไปก่อน ยกออกไปก่อน เออ เอาไป พอเราสิปกอีกอยู่ ตัวนี้เป็นไส้สิ่งเลยนี่ นั่นๆๆๆ แตรดแตรดอยู่นี่ ใส่เบิ่งดู เอิบ
เอิบ
เอ้ย ปลาซิว
ปลาค่ออีกแล้ว
โอ้ย ปลาค่ออีกแล้ว เอ้ย มีฮอดปลาค่อตัวนี้ ปอด สองเลยออก สามเลยออก เดี๋ยว เดี๋ยวบอกเที่ยว ค่อยๆ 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 เออ มีเทลงมาเลยพี่น้อง ว่าฮอดปลาซิววะ ปลาซิวเขาดีเนาะตัวนี้เนาะ ใส่ละปลาค่อมาเบิดแล้วบ่ เนี่ย หนึ่ง สอง สามตัววะ ปลาค่อตัวนี้วะ ปอด หมานอีกแล้วพี่น้อง หมานอีกแล้วบาดนี้ ใส่ขึ้นคือเก่า ใส่เป็นบ่ลูกพี่
ว่าเดี๋ยวพอเรามาใส่
เอาไป เทเอาไป
เทแล้วพอ เดี๋ยวอีพอมาใส่มาสั่น ใส่ละเฟืองยัดหัวมันก็บ่ไปยัดแล้วนี่ ออก นี่แม่เฟืองยัดหัวมันแม่
โอ้
โอ้ ปลาก็ออกตัวเนาะ ป้อมใส่ดีๆ เดี๋ยวอีพอเราใส่อีกเทื่อนึง มีบาดนี้ บอกหอยปล่อย หอยปล่อย พูดนะ ปลาค่อพี่น้องเอ้ย สะออนปลาตัวนี้ไหม คืองามแต่โอ้ยสวยอยู่นี่ ปลาเถอะ เนาะ มื้อเช้ากระถือกบ่พอ น้ำมันสิเบิดแล้ว มันก็เลยขึ้นมา นี่ล่ะพี่น้อง ปลาน้ำสิเบิดมันก็เลยขึ้นมาจังซี่ล่ะครับพี่น้องเอ้ย เออ เต้นออกซะเนาะ
มันสิลงไปทางทง
มันสิขึ้นน้ำ น้ำไหล น้ำเริ่มแห้ง บ่ออกอยากสา ว่าซั่นไปสาใส่ออก
นี่แหละ
<laughs> พอตวงว่ามีหม่องสาอยู่กันสิสานั่น
เอาจับมือว่ามือมา ก็มันนี่บ่ขึ้นสาปลานี่
แม่ไปจับอิหยังมาคือดำแต่มือข่อยบัดนี้ โอ้ ปลาน้อยค่าเนาะ ฮะ พูน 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 เพิ่นขึ้นไปน่ะ ตลาด ตลาดขึ้นไปเข้าท่อแล้วพูน
มีหม่องสาอยู่บ่
สิไปแท้บ่
ไปมื้อนี่
เออ มื้อเลยติ
แม่น
มีหม่องสาบ่อึด
ครับ
ไปตัว ไปสาปลา
ไป บ่พื้นสาปลานี่มันเด้อ
เบ็ดนกเจ้า อีพ่อใส่เบ็ดนกเจ้าพร้อม
อ๋อ จำนี่พี่น้อง
นั่น เห็นบ่
นี่เราอยู่ได้เหรอ
ว้าย ซ้ำนี่ก็
พูดเหรอ
ผู้เฒ่านี่ซ้ำนี่ได้กินหลายมื้ออยู่ได้นี่
แม่น แต่คนสาเบิดมื้อก็ยังบ่ได้
บ่ได้ปานนี้ดอกไปสานั่น
เออ เฮีย
คันไปสาอันยามเขาเจ้าว่าท่านสาก่อนอาจสิได้ แต่ว่าคันไปสาหนองเก่าได้บ่แนวนี่ เอาสำหรับแนวปิดเรา หมานแล้วมื้อนี้หมานแล้ว เสี่ยออกมาเห็นปลาแล้วหมานแล้วครับพี่น้อง
บอกว่ามื้อใดหลายๆ ก็บอกว่ามาเอาไป
<laughs>
งัด
มีแต่เพนมาเฮียนพอ
เพิ่นก็เฮ็ดจอบ เพิ่นก็ละจอบ
เออ บัดนี้เราบัดสิมาเอาบัด
เนี่ย เบิดเวียกแล้ว
เบิดเวียกแล้ว
เนี่ย
วนปั่นเที่ยวเป็นห้องแล้วบัด
นั่น ไป เมือบาดนี่ สิไปใส่หนูต่อว่าซั่นเมือนี่ หมานปลาแล้วเมือก่อน ใส่ไว้แล้วพี่น้องครับนี่ ใส่ไว้แล้วครับ สามบั้งคือเก่าพี่น้อง เอา หมานๆ เด้อ มื้อแลงมายามอีกบ่พ่อนี่ ค่ำๆ เนาะ แต่ว่าสิไปอันใส่บ่วงหนูพร้อม บ่ได้อยู่ได้เซาอีพ่อโต้งพี่น้องเอ้ย เมือนี่ก็สิไปใส่บ่วงหนูต่อพะนะ ยามปลา มื้อแลงสิมายามอีกว่าซั่นแล้วว่า อ้าว หมานๆ เอาไปให้แม่ยายปีคั่ว ปลาข่อนี่งามๆ เลยมื้อนี้ ผู้คั่วก็เมื่อยแล้วว่าสิ หมานๆ หมาน ไป พุ้นน่ะ โอ้ งามงาม ไป เดี๋ยวสิพาออกไปอัน เปลี่ยนน้ำมันเครื่องรถก่อน
ครับ
ไป โอเค จวดคลิปนี้เฮา
จวดพี่น้อง
โอ้ย
สุดยอดเด้พ่อ
สุดยอด สุดยอด ออกเดินทางไปโกสุมพี่น้องบัดนี่ สิไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง <laughs> พี่พ่อโต้งไปแล้ววีวีแล้ว โอ้ ม่วนม่วนคลิปนี่ นี่ครับ นี่หม่องเอาปลาเด้อพี่น้องเด้อนี่ หม่องเอาปลาอยู่นี่ละ ตั้งคอ ข้างคอ ท่อมันเป็นท่อน้ำเนาะออกเนาะ
ครับ
นี่แหละครับพี่น้อง
ปลาหลายอยู่
มื้ออื่นว่าจะไปสาปลาพี่น้อง เพราะจะเบิ่งเตรียม
ไปสาปลาครับพี่น้อง มื้ออื่น
เตรียมการ เตรียมการ เฮาไปจักโมงนัดกัน
ประมาณส่ำนี้แหล้ว
ส่ำนี้เนาะ
ครับ
โอเค มื้ออื่น
พอดี
ไปสาปลาครับมื้ออื่น เอา มีคลิปต่อแล้วมื้ออื่นนี่
ครับ สาปลาพี่น้อง
เอา สาปลาเด้อมื้ออื่นเด้อ แต่มื้อนี้ไปทำภารกิจก่อน เปลี่ยนน้ำมันเครื่องรถก่อน ตอนนี้เกิดมาหลายแล้ว <laughs> เกิดมาหลายแล้ว ย่านมันเป็นแนวอื่นก่อน ไปกันเลย ขอบคุณหลายๆ พี่น้องครับ คลิปนี้นะครับ ม่วนซื่นครับ จับปลากับพ่อใหญ่โต้ง จัดออก เสี่ยอ๊อก โอ้ย คักขนาดครับคลิปนี้ จวด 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 จวด
ไป โอเค พี่น้อง คลิปหน้าสาปลาแท้มื้ออื่นนี่
โอเคครับผม
นะครับ
ม่วนแท้มื้ออื่น
ม่วนแท้เลยมื้ออื่นนี่
ส่วนบักโตนะเดินไปว่า โอ้ย อ้าย ข่อยคือยากแท้ โอ้ย อันนั้นน่ะ มันสิมีทางออกตลอดบักโตน่ะ
โอ้ย บ่อยาก คันส่วนน่ะ บ่กล้ารับปาก
เจ้าว่าบ่อยากส่วนมันไปไสก็ดี
ครับ
คันเอาส่วนไหน โอ้ย อ้าย โอ้ย ผม โอ้ย โหลดก็ไม่โอ้ยกันมาก่อนโหลดนะ
เออ ยากโลดติ
ก็เลยว่าบ่ต้องส่วนมันออก ไปโลดเฮา
ไปโลด ไปโลดทางนี้
เอา มื้ออื่นจังว่ากัน
ครับ